สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคาบนี้ เป็นวิชาการเรียน สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ให้เด็กๆนะคะเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ และก็เปิดไปหน้าที่ 59 ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 59 ยังคะ ถ้านักเรียนเปิดแล้ว นักเรียนลองสังเกตสิคะว่า ในภาพนี้มีพฤติกรรมใดบ้างที่ปฏิบัติตามมารยาทไทย เก่งมากค่ะ การต่อแถวซื้ออาหารนั่นเอง เขาก็ยืนรอคิวกันอย่างเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ทักทายคุณครูด้วยการไหว้ที่เหมาะสม แล้วก็ยังนั่งรับประทานอาหารเรียบร้อยด้วย อ่านหนังสืออย่างสุภาพใช่ไหมคะ ในบทเรียนเรื่องนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องมารยาทไทยนะคะ ซึ่งมารยาทไทยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาติไทย และเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่ได้รับการยอมรับในสังคมว่าเป็นสิ่งที่ดี สมควรที่คนไทยควรปฏิบัติตาม เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของชาติให้คงอยู่ต่อไปนะคะ เด็กๆ คะ การที่เราอยู่ในพื้นที่สาธารณะ เราก็ควรแสดงมารยาทไทยพื้นฐาน อย่างเช่น ควรต่อแถวซื้ออาหารในโรงอาหาร หรือนั่งรับประทานอาหารกันอย่างสุภาพ ไม่พูดคุยกันขณะรับประทานอาหาร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องมารยาทไทยกันนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกันได้เลยนะคะ
มารยาทไทย การแสดงความเคารพ สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน ในครั้งนี้เราจะเรียนรู้เรื่องมารยาทไทยกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามที่ควรปฏิบัตินะครับ เราเป็นคนไทย เราควรอนุรักษ์และสืบทอดมารยาทอันดีงามของไทยไว้นะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องมารยาทไทย อยากให้น้องๆช่วยกันคิดทีนะครับว่า เพราะอะไรเราจึงต้องเรียนรู้เรื่องมารยาทไทย ให้น้องๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของคำว่า มารยาทกันก่อนนะครับ มารยาทหมายถึง กิริยา วาจาที่สุภาพเรียบร้อย ที่เราควรปฏิบัติในสังคม โดยจะมีระเบียบแบบแผนการปฏิบัติที่ถูกต้อง เหมาะสมตามกาลเทศะและสถานที่ต่างๆ เช่น มารยาทไทยในการยืน การเดิน การนั่ง การนอน การรับของส่งของ การทำความเคารพ เป็นต้นครับ เมื่อน้องๆปฏิบัติตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม น้องๆจะเป็นเด็กนอบน้อมถ่อมตน และแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยอีกด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่มารยาทไทยในการแสดงความเคารพกันก่อนนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราเจอกัน เราจะมีการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันก่อนเสมอ การมีมารยาทในการแสดงความเคารพ นั่นก็คือการแสดงความเคารพต่อผู้อื่นด้วยความเรียบร้อย ซึ่งคนไทยจะทำการไหว้และกราบ จะมีลักษณะในการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ
การไหว้ คือ การแสดงความเคารพ โดยการนำมือทั้งสองข้างประนมไว้ที่อก นิ้วชิดติดกัน ปลายนิ้วจรดกันไว้ในระดับต่างๆกันตามฐานะครับ ส่วนการกราบก็คือการแสดงความเคารพต่อบุคคลเช่นเดียวกัน มีทั้งการกราบบุคคล และการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้สำหรับกราบพระรัตนตรัยครับ เรามาเริ่มกันด้วยมารยาทไทยในการทำความเคารพและมารยาทในการเดินที่ปฏิบัติกับพระสงฆ์กันก่อนนะครับ ในการไหว้พระสงฆ์นั้น เราจะประนมมือให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดกับหว่างคิ้ว โดยผู้ชายจะน้อมศีรษะลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงพร้อมกับยกมือไหว้ครับ
ต่อมาเป็นมารยาทไทยในการกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ผู้ชายจะนั่งในท่าเทพบุตร คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้งและนั่งลงบนส้นเท้าค่ะ ส่วนผู้หญิงจะนั่งในท่าเทพธิดา คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ และนั่งลงบนส้นเท้า จากนั้นกราบ3ขั้นตอน คืออัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก วันทา ยกมือขึ้น และก้มศีรษะให้ปลายนิ้วจรดหน้าผาก อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย หน้าผากจรดพื้น ทำทั้ง3ขั้นตอนซ้ำกัน3ครั้ง แล้วยกมือให้จรดหน้าผาก จึงปล่อยมือลงค่ะ
ส่วนมารยาทไทยในการเดินผ่านพระสงฆ์หรือเดินสวนทางกับพระสงฆ์นั้น ให้หยุดยืนตรง แล้วยกมือไหว้อย่างสุภาพครับ ต่อมาเป็นมารยาทการแสดงความเคารพและมารยาทการเดินกับบุคคลนะครับ อย่างแรกคือการไหว้คุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ ในการกล่าวทักทาย กล่าวขอบคุณ และขอโทษ วิธีปฏิบัติคือ ประนมมือไหว้ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดหว่างคิ้ว ผู้ชายยืนตรงน้อมตัวลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงเล็กน้อยครับ ส่วนการไหว้บุคคลทั่วไปจะแตกต่าง ตรงที่นิ้วหัวแม่มือจะจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูกครับ แต่ถ้าเราต้องการจะไหว้เพื่อนๆ หรือคนที่อายุเท่ากันเพื่อทักทาย เราก็เพียงยกมือขึ้นประนมระหว่างอก และก้มศีรษะลงเล็กน้อย ส่วนการกราบบุคคลนั้น เราจะกราบผู้ใหญ่ที่เรานับถือ โดยการยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยที่ไม่ต้องแบมือออกให้หน้าผากแต่ส่วนบนของมือครับ หลังเลิกเรียนตอนเย็น เต้ยเดินทางกลับไปที่บ้าน สวัสดีครับคุณพ่อ คุณแม่
กลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ครับแม่ แม่ครับ ผมไหว้อย่างนี้ถูกไหมครับ
ถ้าไหว้พ่อแม่ต้องให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูกจ้ะ ไม่ได้จรดปลายคาง ลองทำใหม่ซิลูก
และถ้าอย่างนี้อะครับ ถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วจ้ะ อย่างนี้แหละดีแล้ว สวยมากเลย
วันนี้คุณครูสอนเรื่องไหว้เหรอลูก
ครับ วันนี้คุณครูสอนเรื่องมารยาทไทยครับ คุณครูบอกให้กลับไปลองฝึกทำที่บ้าน แต่ผมก็ยังทำผิดอยู่เลยนะครับ สงสัยต้องฝึกบ่อยๆ จะได้ไม่ผิดอีก
ดีแล้วล่ะลูก ฝึกทำให้ถูกต้องเป็นนิสัย เพราะมารยาทไทยเป็นกิริยามารยาทที่สวยงาม เราเป็นคนไทย อยู่ในสังคมไทยก็ต้องทำให้ถูกต้องเสมอนะ ใครๆเห็นเขาก็ชื่นชมว่าเป็นคนที่มีมารยาทดี ครับพ่อ มารยาทไทยในการแสดงความเคารพ การกราบ การไหว้ และมารยาทในการเดินนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ถูกกาลเทศะ รู้จักการเคารพผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะครับ อีกทั้งยังเกิดความสงบสุขในสังคม เพราะถือว่าเราได้ปฏิบัติตามมารยาทไทยในสังคมที่ดีอีกด้วยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
มาเฉลยกิจกรรมที่เราได้ทำไปแล้วกันนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีน้องๆคนไหนเป็นคนเก่ง ตอบคำถามถูกกันบ้างเอ่ย ภาพที่ปฏิบัติได้ถูกต้องคือภาพที่ 4 ค่ะ ภาพที่ 4 การกราบผู้ใหญ่ ยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยไม่ต้องแบมือออก ดังเช่นรูปภาพนี้นะคะ ภาพมารยาทไทยที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง คือภาพที่ 1 2 และ 3 ค่ะ ภาพที่ 1 การกราบพ่อแม่ ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการกราบพ่อแม่และบุคคลอื่น เราจะกราบแบบไม่แบมือค่ะ ภาพที่ 2 การไหว้เพื่อนหรือคนวัยเดียวกัน ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการไหว้เพื่อนหรือบุคคลวัยเดียวกันนั้น จะยกมือขึ้นประนมไว้ที่อก และก้มศีรษะเพียงเล็กน้อย ไม่ต้องย่อตัวลงนะคะ ภาพที่ 3 การกราบพระ ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการกราบพระ เราจะต้องแบมือเล็กน้อย เพื่อให้หน้าผากสัมผัสกับพื้นด้วยนะคะ
เรื่องราวมารยาทไทยที่เราได้เรียนกันในวันนี้ น้องๆอย่าลืมที่จะกลับไปฝึกฝนบ่อยๆ และนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับ นักเรียนลองปฏิบัติกับเพื่อนๆ หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแนะนำก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น้องๆสามารถทำได้ วันนี้หมดเวลาลงแล้วละครับ ในครั้งหน้าก็ยังคงเป็นเรื่องมารยาทไทยเช่นเดิม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ปฏิบัติตามกันได้ไหมคะ ในชั้นเรียนนี้คุณครูอยากให้นักเรียนปฏิบัติการไหว้ทั้ง 5 รูปแบบนี้ให้สวยงามก่อนนะคะ การไหว้พระภิกษุนะคะ สำหรับผู้ชายยืนตรง ค่อมตัวให้ต่ำลง พร้อมกับยกมือขึ้นประนม ให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว นิ้วชี้แนบหน้าผากนะคะ ส่วนผู้หญิงยืนตรง ค่อมตัวให้ต่ำลง โดยถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดนะคะไปข้างหลัง แล้วย่อเข่าลง พร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้วค่ะ การไหว้พ่อแม่ ค่อมตัวลงให้ต่ำนะคะ พร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้วค่ะ ส่วนผู้หญิงก็ย่อด้วยนะคะ ไหว้ครูอาจารย์ ค่อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว ส่วนผู้หญิงก็ย่อด้วยค่ะ การไหว้ผู้ใหญ่ ค่อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก และปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้วค่ะ ส่วนผู้หญิงก็ย่อด้วยนะคะ ไหว้ผู้ที่เสมอกัน หรือไหว้เพื่อนๆ หรือไหว้น้องๆ ก็ประนมมือแล้วยกขึ้น พร้อมกับค่อมศีรษะลงเล็กน้อย ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วแนบปลายจมูกค่ะ เด็กๆปฏิบัติการไหว้ทั้ง 5 รูปแบบนี้ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ การไหว้ทั้ง 5 แบบนั้น ส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะได้ให้คะแนนค่ะ สำหรับการเรียนในวิชานี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ มาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ